กลุ่มของผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการไปกันที่สน.ดินแดงค่ะ ทีนี้เนี่ยก็มีการขว้างปาทำร้ายข้าวของราชการเสียหายหลายรายการนะคะ เรื่องนี้ทางผู้กำกับการที่สน.ดินแดงก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจที่สถานีเองก็ยังมีกำลังใจดีอยู่ และยืนยันนะคะว่าจะขอสู้เพื่อความยุติธรรม หลังจากที่ถูกผู้ประท้วงเนี่ยได้ใช้หินขวดแก้วต่างๆขว้างปาทั้งรถกระบะและรถจักรยานยนต์ของทางราชการเสียหายหลายคันค่ะจากกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการประท้วงขว้างปาทำลายทรัพย์สินทางราชการ และมีการเผาทำลายรถจักรยานยนต์และรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความเสียหายนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเช้าวันนี้ทางพันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย ผู้กำกับการสน.ดินแดงท่านได้ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่าช่วงค่ำวานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้ามาปิดล้อมที่โรงที่โรงพัก จนเกิดเหตุการณ์ปะทะก่อนที่จะสงบในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งช่วงเช้ามืดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบ และเก็บพยานหลักฐานทั้งรอยนิ้วมือ วัตถุพยานต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและทางเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ก็ได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ ยังไม่พบวัตถุต้องสงสัยแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าสำหรับพื้นที่รอบสน.ดินแดงมีรถกระบะของตำรวจเนี่ยถูกเผา และถูกพ่นสีสเปรย์ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ค่ะยังมีรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรพังเสียหายอีกหนึ่งคัน อีกทั้งยังมีกระจกโดยรอบอาคารแตกอีกเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ รถกระบะรถจักรยานยนต์ของทางราชการเสียหายกันหมดทั้งนี้ท่านยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้เข้าไปทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว ซึ่งขวัญและกำลังใจเนี่ยก็ยังดีอยู่ ในฐานะที่เป็นผู้พิทักษ์กฎหมายก็ขอยืนยันในความถูกต้อง และจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด ซึ่งขณะนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ส่วนความเสียหายในตอนนี้ก็ได้มีการเรียกประกันภัยนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบถึงความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ